โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน
หากใครมีปัญหาเสื้อผ้าขาดหรือชำรุดหรืออะไรก็ตาม หรืออยากจะให้ตัดเย็บชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดราตรีชุดแต่งงานอะไรก็ตาม ที่คุณอยากให้ใส่ชุดนี้เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น หรืออยากจะมาตัดชุดสอนตัดชุดกับคุณยายมณี ที่ห้องเสื้อมณี ตั้งอยู่ที่ 137/27 หมู่ 6 ถนนคลองครุ ตำบลท่าทราย ซอย 6 ซอยศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ติดต่อได้ที่ 081-402-4751 หรือ LINE แอดที่เบอร์เดียวกัน อ้าว คุณกำลังหิวเหรอ อ้าว เสื้อขาด ขนาดไม่ได้เลย มาเลยครับ ร้านครัวลุงแก้ว และร้านตัดเสื้อแม่อิ๋ว ร้านอาหารอร่อย เมนูต้มยำกุ้ง มีแกงจืด มีข้าวผัด มีข้าวกระเพรา มีไข่เจียวไข่ดาว มีไข่เจียวหมูสับฟูด้วย และในร้านมีบริการเย็บตัดขยายขนาดและยืดเอวได้ทุกขนาดทุกแบบได้เลย ราคาแบบยุติธรรมแบบคุณแม่วินิชาจันทรและคุณทรงกมลจันทร ตั้งอยู่ที่เรือนสิริอพาร์ตเมนต์ตรงข้าม CJX เบอร์โทร 089-075-8799
เป็นคำตอบที่สามารถคว้าเงินรางวัล 310,000 บาทได้หรือไม่
ทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
ถ้าท่านผู้ชมเห็นที่ไหนก็ตามแต่นะครับ
ผมเอาไปเองผมเอาไปล้าง <laughs> ขับไปล้าง
คุณกลับไป
เห็นมันวันนั้นฝนตกไงมันเลอะขับไปล้างแล้ว
ไม่บอกใครเลย
ก็กลับกันหมดแล้วนี่
ยังไม่หมด
แล้วก็เห็นอยู่แต่ยางก็เลยขับไปล้างแล้วพอดีมันติดเป็นวันอาทิตย์ก็เลยต้องค้างไว้อีกวันหนึ่งก็เลยต้องเอามาคืนอีกวันหนึ่ง
แล้วจนมาถึงอีกวันอาทิตย์หนึ่ง
ก็พอดีไม่มีผมไม่ได้มาไง
อ๋อก็เลยมาวันนี้ตกลงมาหรือยัง
รถจอดข้างหน้า
จอดมาแล้ว
เดี๋ยวไปล้างรู้สึกเลอะอีกแล้ว
หากคุณชอบรายการเก่าๆ หรือเหตุการณ์เก่าๆ ของรายการดูได้ที่เพจรายการเก่าเล่ารำลึก ย้ำรายการเก่าเล่ารำลึกทางเพจ Facebook เท่านั้น กดที่โปรไฟล์นี้หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏหน้าจอนี้ นี่ยังดีมีขอบคุณมากผู้ดูเราก็ติดเพื่อดูแลตัวเองชีวิตนะฮะ แต่พอมาเจอกับเหตุการณ์ที่มีคุณพ่อเป็นคุณแม่ ทำชีวิตอะไรให้เป็นแบบตนเนี่ยค่ะตนบางคนนะจริงๆมีท่านเบียร์
เรื่องของกล้า เจอกันทุกวันคุยกันได้เลย สนุกทุกเรื่อง ไม่มีเบื่อไม่ต้องเครียดนะคุณ
นักโทษพรบคอมก็เข้า นะครับ